ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นคนที่ฉันรัก
มันเต้นแรงขึ้นทุกครั้ง
ไม่ ได้ ฉันเลิกแล้ว ไป ออกไป
ขอโทษนะโมบาย แต่ก็ช่วยไม่ได้ เธอดันอยู่ผิดที่ผิดทางเอง
อย่าฆ่าฉัน ฉันกลัวแล้ว
ฮัลโหล จะโทรมาทำห่าอะไรนักหนา
หนูรักพี่ป้านะ
พอเหอะพอเหอะถ้าจะโทรมาพูดกันเพราะเรื่องแค่นี้อะนะ
พี่ป้าเคยสัญญากับลูกแก้วแล้วว่าพี่ป้าจะอยู่กับลูกแก้วและรักกันตลอดไป ทำไม เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เราจะต้องได้อยู่ด้วยกัน เราจะต้องได้อยู่ด้วยกัน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ฉันกลัวแล้วอย่า ไม่ ไม่ ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นผู้ชายที่ฉันรักทำไมจะต้องเป็นผู้ชายคนนี้ ไม่ ไม่ ได้ ฉันจะเลิก ฉันเลิกแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ออกไป ออกไปจากชีวิตฉัน ออกไป